สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการเช็คตรวจสอบเครื่องนะครับว่าเครื่องตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ โดยใช้ เว็บของ Vivo เองนะครับ เมื่อมันขึ้นหน้าล็อกแบบนี้ไปแล้วเนี่ย เรากดเช็ค I M E I อะไรไม่ได้นะครับ ให้เราทำการปิดเครื่องครับ แล้วก็เข้า Fast Boot Mode นะครับ กดเพิ่มเสียงค้างไว้นะครับ สำหรับช่างหลายๆคนที่เจอปัญหานะครับ ทั้ง วาย สิบสอง เอส CPU Qualcomm แล้วก็ วาย สิบสอง เอ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน วิธีการเช็คเข้าหน้า Fast Boot เรียบร้อยนะครับ เป็น Vivo Fast Boot แบบนี้ จากนั้นให้เราไปเปิดโปรแกรม Unlock Tool ครับ หลังจากที่เราเปิด Unlock Tool ขึ้นมานะครับ ให้ไปที่เมนูของ Fast Boot ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Vivo Quick Info นะครับ จะเห็นว่าเราได้ค่าเลข device I M E I มานะครับ เราก็เอาเลข I M E I ตรงนี้ไปเช็คกับที่เว็บไซต์ของ Vivo นะครับ อ่ะ ก็ไปที่ Vivo I M E I นะครับ Vivo Support I M E I นะครับ vivo dot com slash th slash support slash I M E I ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ดูหมายเลข I M E I นะครับ แปดหกเก้าสองหกศูนย์ แปดหกเก้าสองหกศูนย์ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ข้าพเจ้ายอมรับนะครับ กดส่งครับ แล้วก็ใส่ ให้ถูกต้องนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ F สอง S Y ทุกครั้งมันจะถามไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ เราก็จะเห็นว่า เป็น ผลิตภัณฑ์รุ่นอะไรนะครับ อย่างตัวนี้เขาก็จะบอกเป็น วาย สิบสอง เอ แรม สาม สามสอง สี mint green นะครับ ซื้อวันที่เท่าไหร่ หมดประกันวันที่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง เอ่อ ซื้อเครื่องมาแล้วไม่รู้ว่าเครื่องนั้นเป็นเครื่องอะไร หรือว่าเครื่องมันล็อกอยู่ เราไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ก็เช็คตามนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้ง่ายต่อการ ทำงานนะครับ